ไฟหน้าให้มาแบบใหญ่ยักษ์มากๆเลย ซึ่งมันสามารถพับได้ขนาดนี้เลยค่ะ แล้วก็จะขึ้นลงได้ง่ายขึ้น ประหยัดกว่าป้ายแดงถึง สี่แสน บาท ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราอยู่กับเจ้ารถ MPV เจ็ด ที่นั่งที่กำลังเป็นที่นิยมในขณะนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถครอบครัวในราคาที่จับต้องได้ห้ามพลาด เราอยู่กับรถ Mitsubishi Xpender หนึ่งจุดห้า จี ที ปี สองพันสิบแปด สีขาวมุกสวยๆ คันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าภายนอกจะเป็นยังไงและฟังก์ชันภายในจะให้อะไรมาบ้าง มาดูกันเลยค่ะค่ะในส่วนดีไซน์ของด้านหน้านะบอกเลยว่าหรูหรามากๆ นี่เลยค่ะ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ Mitsubishi มาค่ะ มาดูไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าให้มาแบบใหญ่ยักษ์มากๆเลย ด้านบนจะเป็นไฟหรี่นะคะ เป็นหลอด แอล อี ดี ค่ะ ส่วนด้านล่างนี้จะเป็นไฟหลัก multi-reflector มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวค่ะ และส่วนตรงนี้ค่ะ ก็จะมีไฟตัดหมอกเป็นทรงกลมมาให้แล้วด้วยนะ ในส่วนของนี่เป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างค่ะ มาพร้อมกับหลอด แอล อี ดี แล้วก็ล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กตัวนี้นะคะ จะเป็นล้อแม็กสี two-tone ขอบ สิบหก นะคะ รัดด้วยยาง สองศูนย์ห้าทับห้าสิบห้า ค่ะ ต่อกันเลยนี่ค่ะ ครอบมือเปิดแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับระบบ Smart Keyless ด้วยค่ะ ดีไซน์ไฟเลี้ยวด้านหลังก็จะเป็นรูปทรงตัว L นะ แล้วก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ค่ะ พร้อมกับไฟถอยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะจะมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยแล้วค่ะ เราเราไปต่อในส่วนของด้านในกันเลยนะคะ นี่ในส่วนของภายในเจ้า Xpander รุ่นนี้นะคะ จะเป็นโทนสีเทาดำคาดด้วยสีคาร์บอนเมทัลลิกตรงนี้ค่ะ แล้วก็สีดำ piano black ถัดมาในส่วนของพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยจะหุ้มด้วยหนังนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยสีดำเงาแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าสีดำเงา piano black นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มอ่าปรับเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็รับสายโทรออกนะคะ ส่วนด้านนี้ค่ะจะเป็น cruise control ค่ะ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติค่ะ แล้วเรามาต่อกันที่เครื่องเล่นนะคะ เครื่องเล่นตัวนี้จะเป็นเครื่องเล่นขนาด หกจุดสอง นิ้วเป็นระบบ touch screen นะคะ รองรับ ดี วี ดี เอ็ม พี สาม Bluetooth สามารถเชื่อมต่อ พอร์ต ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ แล้วก็ถัดมาค่ะ แอร์ก็ยังจะเป็น Analog นะคะ ปรับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีระบบฮีสเตอร์มาให้ด้วยนะสำหรับบ้านเราไม่น่าจะมีความจำเป็นสักเท่าไหร่ ถัดมาค่ะ ในส่วนของหัวเกียร์ก็จะหุ้มด้วยหนังค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดนะคะค่ะ แล้วสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะใช้เป็นระบบ Push Start แบบนี้นะคะ อ่า แล้วตรงนี้ค่ะ ในส่วนของจอจะเป็นจอ เอ็ม ไอ ดี นะคะ เป็นจอแสดงผลการขับขี่ อุ๊ย น้ำมันหมด แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรเองค่ะ มาต่อในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ก็ตรงนี้เลยค่ะ ในส่วนของเบาะด้านหน้าจะสามารถนั่งได้สามที่นั่งนะคะ แล้วก็จะมีพนักรองหัว แต่ว่าพนักรองหัวเนี่ยมันจะให้มาสองอัน ซึ่งก็หมายความว่าตรงนี้ก็น่าจะเหมาะสำหรับเด็กมากกว่าเนาะ แล้วก็การขึ้นลง อ่า ขึ้นไปแถวสาม พับแบบนี้ ซึ่งมันสามารถพับได้ขนาดนี้เลยค่ะ เราก็จะขึ้นลงได้ง่ายขึ้น จะนั่งให้ดู ว่า อ่ะจริงๆแล้วที่นั่งแถวสามเนี่ยมันก็ ไม่ได้แคบนะนี่นั่งได้สบายๆเลย มี สองที่นั่งค่ะแล้วก็มีพนักรองหัวด้วยจริงๆแล้วแถวสามสามารถพับเรียบได้เหมือนกันนะแล้วมาต่อตรงนี้ค่ะอยากจะให้ดูตรงนี้เลยจะเป็นแอร์ที่มีระบบปรับปรับพัดลมนะคะแยกจากด้านหน้าต่างหากเลยค่ะค่ะสุดท้ายเลยเรามาดูกันที่ห้องเครื่องนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรแล้วเราอยากจะให้ทุกคนมาดูตรงนี้กันเลยค่ะไม่ต้องพูดอะไรมากเพราะว่าเราพูดทุกคลิปแล้วความเดิม นี่นะคะไม่อยากจะโม้แล้วเนี่ยเจ็บคอมากๆเลย
โอเค
โอเคค่ะตัดสินใจได้ง่ายๆขึ้นด้วยการรีวิวคลิปนี้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้า Mitsubishi Xpender หนึ่งจุดห้า จี ที คันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าประหยัดกว่าป้ายแดงถึง สี่แสน บาทและที่สำคัญนะใช้เงินออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทผ่อนค่างวดประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะเรายังมีประกันศูนย์เครื่องยนต์และเกียร์ให้หนึ่งปี สองหมื่น กิโลอีกด้วยค่ะและสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้ นี่เลยค่ะ โทรมาได้เลยค่ะและก่อนจากกันไปวันนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามสูงเนินรวมรถของเราเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยๆคันต่อไป วันนี้ขอตัวลาไปก่อน